ในวิดีโอนี้ผมจะกล่าวถึงปัญหาทั่วไป 10 ประการที่รถยนต์ Volkswagen New Beetle ในปี 1998 ถึง 2011 มักจะประสบ หมายเลข 1 เซ็นเซอร์ตำแหน่งเพลาลูกเบี้ยว และเซ็นเซอร์ตำแหน่งเพลาข้อเหวี่ยงในยานพาหนะเหล่านี้บางรุ่นมีแนวโน้มที่จะทำงานผิดปกติ และประสบกับความล้มเหลวก่อนเวลาอันควร ซึ่งทำให้เครื่องยนต์หยุดทำงานขณะขับขี่ หมายเลข 2 โมดูล ABS ในรถยนต์เหล่านี้บางรุ่นมีแนวโน้มที่จะทำงานผิดปกติ ทำให้ไฟ ABS สว่างขึ้นที่แผงหน้าปัด และระบบ ABS หยุดทำงานและจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ หมายเลข 3 สวิตช์ไฟเบรกในรถบางรุ่นมีแนวโน้มที่จะทำงานผิดปกติ ทำให้ไฟเบรกติดสว่างตลอดเวลา และในรุ่นที่ติดตั้งเกียร์อัตโนมัติสวิตช์ไฟเบรกทำงานผิดปกติทำให้คันเกียร์ล็อกอยู่ในตำแหน่งจอด หมายเลข 4 ตัววาล์วในเกียร์อัตโนมัติในรถยนต์เหล่านี้บางรุ่นมีแนวโน้มที่จะทำงานผิดปกติทำให้เปลี่ยนเกียร์ไม่ถูกต้อง หมายเลข 5 แผงประตูด้านในมักจะแตกร้าว โดยเฉพาะบริเวณมือจับดึง หมายเลข 6 ตัวควบคุมหน้าต่างในยานพาหนะเหล่านี้จำนวนมากมักจะประสบความล้มเหลวก่อนเวลาอันควร ทำให้หน้าต่างที่ได้รับผลกระทบไม่เลื่อนขึ้นและจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ หมายเลข 7 ท่อน้ำพลาสติกในระบบหล่อเย็นมีแนวโน้มที่จะเกิดการรั่วไหลของน้ำหล่อเย็นก่อนถึง 150,000 กิโลเมตร และจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ หมายเลข 8 ปั๊มน้ำในรถยนต์เหล่านี้บางรุ่นมีแนวโน้มที่จะเกิดการรั่วไหลของสารหล่อเย็นก่อนถึง 130,000 กิโลเมตร และจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ ขอแนะนำให้เปลี่ยนชุดจับเวลาทั้งหมดเมื่อเปลี่ยนปั๊มน้ำที่ไม่ดี หมายเลข 9 ระบบเกียร์อัตโนมัติในรถยนต์เหล่านี้บางรุ่นมีแนวโน้มที่จะล้มเหลว โดยสิ้นเชิงระหว่าง 150,000 ถึง 200,000 กิโลเมตร และจำเป็นต้องได้รับการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่ หมายเลข 10 สีภายนอกของรถเหล่านี้มักจะลอกร่อน โดยเฉพาะที่บังโคลนหลังคาและบริเวณกระโปรงหน้ารถ เหล่านี้คือปัญหาทั่วไป 10 ประการที่รถยนต์ Volkswagen Beetle ปี 1998 ถึง 2011 มักจะประสบ